พระธรรมโยเอลครับ ภาษาฮิบรูแปลว่า พระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้า ผู้เขียนก็คือโยเอลครับ เป็นผู้เผยพระวจนะในเผ่ายูดาห์นะครับ ในแผ่นดินยูดาห์ เขียนประมาณ 800ถึง600 ปีก่อนคริสตกาลนะครับ เนื้อเรื่องเกี่ยวกับวันแห่งพระยาเวห์และพระวิญญาณบริสุทธิ์ เรื่องราวเริ่มต้นจากภาพของภัยพิบัติจากตั๊กแตน และก็การเรียกร้องให้กลับใจใหม่นะครับ เราเห็นตั๊กแตน 4 ระยะครับ ระยะที่ตั๊กแตนกำลังสร้าง หมายถึงเกิดความเสียหายทั่วแผ่นดิน ระยะตั๊กแตนกัด ก็คือสิ่งที่เหลือจากการเก็บเกี่ยวนะครับ ระยะที่ 3 ก็คือระยะตั๊กแตนปีกยาว เป็นเรื่องของสิ่งที่งอกใหม่ และระยะที่ 4 ตั๊กแตนกำลังกินครับ พูดถึงเปลือกไม้และก็ต้นไม้ ตั๊กแตนนะครับ เป็นสัตว์ที่ทำลายทุกอย่าง ทำลายอย่างบริบูรณ์เลย เป็นผลกระทบในการเกษตรนะครับ ถ้าเราถูกทำลาย พูดถึงพิธีถวายบูชาที่ถูกหยุดชะงักไปในบทที่ 1 ข้อ 9 และบทที่ 13 วันที่พระยาเวห์ทรงใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ในบทที่ 1 ภัยของตั๊กแตนครับเป็นสัญลักษณ์ของการพิพากษาและการกลับใจใหม่ บทที่ 2 ข้อ 13 บอกว่าจงฉีกใจของพวกเจ้า ไม่ใช่ฉีกแค่เสื้อผ้านะครับ ให้เราเสียใจจริงๆนะครับ ไม่ใช่ฟูมฟายโวยวายนะครับ พระเจ้าทรงพระกรุณาและเมตตา พระองค์จะกลับใจจากการลงโทษของเรานะครับ บทที่2นะครับเป็นเรื่องของพันธสัญญาการฟื้นฟู พระเจ้าจะฟื้นฟูสิ่งที่ตั๊กแตนทำลายในข้อที่ 19 ครับ เราจะส่งข้าวสารน้ำมันองุ่นนะครับ ให้กับเจ้าและปีที่ตั๊กแตนกินนั้น พระสัญญาเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ การเทลงมาของพระวิญญาณของพระเจ้าเหนือคนทั้งปวงในบทที่ 2 ข้อ 28 ผลนะครับเมื่อพระวิญญาณเทลงมาบุตรชายหญิงจะเผยพระวจนะคนแก่จะฝัน คนหนุ่มจะเห็นนิมิต จะเป็นสัญลักษณ์ของฟ้าและโลกนะครับ มีเรื่องเลือดควันไฟในบทที่ 2 ข้อ 30ถึง31 พูดถึงความรอดทุกคนที่ร้องออกพระนามพระยาเวห์จะรอดในบทที่ 2 ข้อ 32 พูดถึงการพิพากษาบรรดาประชาชาตินะครับ การอวยพรอิสราเอลในบทที่ 3 นะครับ การพิพากษาในหุบเขาโฮยาฟัตนะครับ ในบทที่ 3 พระเจ้าทรงพิพากษาบรรดาประชาชาติที่กระจายอยู่ของอิสราเอลที่หุบเขาแห่งการ พิพากษา นะครับในบทที่ 3 ข้อ 2 แล้วก็มีพระพรแก่อิสราเอลนะครับ อิสราเอลจะบริสุทธิ์และปลอดภัยนะครับ ด้วยน้ำองุ่นในบทที่3นะภูเขาแห่งน้ำองุ่น พระยาเวห์จะทรงอาศัยอยู่ที่ซิโยนนะครับ เราเรียนรู้เรื่องอะไรจากพระธรรมตอนนี้ก็คือ เป็นวันแห่งการพิพากษาจะมาถึงเรา แล้วเราจะได้รับความรอดนะครับ เรามีการพิพากษาและก็มีการอวยพรครับ การกลับใจใหม่อย่างแท้จริง กลับใจที่จิตใจไม่ใช่พฤติกรรม การเทลงมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้พระสัญญาสำเร็จในวันเพนเทคอสต์นะครับ พระเจ้าจะฟื้นฟูทุกสิ่งที่เสียไป ให้กลับคืนมาอย่างบริบูรณ์สำหรับผู้ที่เชื่อวางใจในพระเจ้าครับ